เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการศึกขุนศึกตระกูลหยางบวกไก่ย่างโคราชจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสิบ ครับ ชำป่างามปอประมุขเจอกับเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิมครับมีดรกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ขึ้นมาคล้องพวงมาลัยเป็นกำลังใจ ถือว่าเป็นสุดยอดมวยเด็กเก่งเลยนะครับ เพชรพันล้านหรือว่าเจ้า พันล้านพันลาวุธนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนสมิงดำเมืองศรีมาครับที่ราชดำเนินครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะคะแนนวันชัยน้อยสิบนายกไก่แปดริ้วแล้วก็ชนะคะแนนมาวินพุ่มพันม่วงครับ ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ ส่วนคนนี้ครับ ชำป่างามปอประมุขครับ ลูกศิษย์ของนายกแก้ประมุขโลจนะตันครับ ชนะนอกยกสามโมฮอกหมูสะพานใหม่ครับชนะคะแนนพงเพชรชอเพชรเมืองคอนนะครับ อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเช่นเดียวกันครับสดเจอสดธนงผู้พาณิชย์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ ยกสามปล่อยตัวมาครับชำป่างามต่อสิบเก้าครับ เตะซ้ายครับเตะขวาหลุดครับทางด้านของเจ้า เพชรพันล้าน เตะซ้ายครับชำป่างามครับเพชรพันล้านก็ซ้ายหน้าครับ ชำป่างามจะได้ช่วงหน่อยครับเนี่ยครับ แข้งขวาแข้งซ้าย เพชรพันล้าน ถีบขวาครับ ก็ถือว่าเป็น มวยเด็กเก่งนะครับ ค่าตัวนี่หลายตังค์นะครับ เตะซ้ายครับทางด้านของชำป่างาม ชำป่างามนี่เป็นชื่อสถานที่ครับ ยอดเยี่ยมครับไม่มีซ้ำเติมคู่ต่อสู้ครับยั้งไว้ก่อนครับชำป่างามครับ เตะขวาครับชำป่างามครับ เตะซ้ายหน้าซ้ายของเพชรพันล้านก็ติดบังครับ เตะซ้ายเจอหมัดขวา ขยับ ขยับขยับขยับ ถีบทำลายจังหวะไว้ เอา ไปลื่นครับ ก็ หมดยกสามครับคือ ผ้าใบเวทีนี้ก็ไปทาสีครับมันก็เลยเดินน้ำเข้าไปก็เลยลื่นธรรมดาครับ เอาละครับยกที่สี่ครับตลาดหลักทรัพย์ยันเสมอชำป่างามครับ มีอัดฉีดสองกำปั้นด้วยนะครับทางด้านของชำป่างามครับเตะซ้ายมาครับเพชรพันล้าน ชิงจังหวะชิงไหวชิงพลิบ จ่อยาง ถีบซ้ายครับทางด้านของชำป่างามครับ เตะซ้ายซ้ายคืนครับเพชรพันล้านเกี่ยวได้ไม่ได้เอาจนได้ครับ จังหวะใครจังหวะมันครับใครจะดีกว่ากันครับ ซ้ายหน้าของเพชรพันล้านซ้ายมาซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ เตะซ้ายตามครับลูกตามน้ำ ในตีไม่ได้แย่ครับกรรมการ เตะขวาไปขวาคืนครับเอาขวาของชำป่างามครับเพชรพันล้านขยับเข้าหาครับ เนี่ยครับนักมวยที่จะเป็นมวยเอกได้ ต้องเดินได้ถอยเป็นครับเนี่ยครับแข้งซ้ายซ้ายครับเตะได้มันแข้ง ชำป่างามขวาโยนเข่าขวามาครับ เตะขวาครับชำป่างามครับ เพชรพันล้านซ้ายไม่ถึง เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับเพชรพันล้านเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับเกี่ยวคืนเอาละครับปล่อยให้ล้มไปเลยครับ เตะซ้ายหลุดนะ ซ้าย เตะขวาครับชำป่างามครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วขวาไม่ไม่โดนครับเจอซ้ายของเพชรพันล้านครับ อ่ะล้มลงไปฮะ อืมถึงเงินดีจริงๆครับมวยคู่นี้ มีได้มีโดนครับเดินเข้าไปนะครับแข้งซ้ายซ้ายเจอซ้าย เตะขวาครับเจอแข้งซ้ายครับ ขยับแข้งขวาครับแข้งขวาขยับไหมซ้ายไม่โดนครับชำป่างาม คือใครพลาดน้อยที่สุดแหละครับมวยคู่นี้ เตะขวาครับเกี่ยวเกี่ยวอืมซ้ายซ้ายไปซ้ายคืน แม่ก็ดูมั่นอกมั่นใจทั้งคู่นะครับ อืมเป็นร้อยหกปอนด์ที่มีเสน่ห์มากๆครับ ถูกคู่ถึงเงินครับ หมดยกที่สี่ครับโอ้โหเนี่ยครับมั่นอกมั่นใจทั้งคู่นะครับ เซียนมวยก็แหมชอบใจแล้วครับ ยกสุดท้ายนะครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ครับ เพชรพันล้านต่อ สองหนึ่ง นะครับ ชำป่างามเตะขวาครับเรียกว่าชิงดำนะครับชิงดำไกลๆ เตะขวาครับชำป่างามครับเพชรพันล้านคืนมาหนึ่งฮะ ยกนี้ไม่เดินแล้วครับเพชรพันล้านครับปล่อยให้ชำป่างามเดินบ้างครับเตะขวาพยายามคืนด้วยซ้ายครับ ดูครับโอ้โหเด็กๆแบบนี้เวทเท่านี้เก๋าเหลือเกินนะ ดูครับ แม่มันบีบหัวใจครับเกมบีบหัวใจครับ กลัวพลาดครับ แม่เพชรพันล้านออกไม่ตั้งเข้าครับ อ้าว ชำป่างามก็ ไม่เข้าครับโอ้ออกออกน้อยไปหน่อยครับอาวุธ เนี่ยครับ เตะครับ เตะขวาเจอแข้งซ้ายของเพชรพันล้านครับ เวียงล้มไม่ล้มครับล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มโอ้โหเป็นล้มแล้วไปอยู่ข้างล่างครับชำป่างามครับ แม่เป็นยกบีบหัวใจด้วยครับต้องเร่งแล้วครับเตะซ้ายมาเจอแข้งซ้ายของเพชรพันล้าน ตีเข่าตีเข่า อืม ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วครับตอนนี้ ขยับเข้าหาเตะขวาครับ เตะซ้ายครับเจอแข้งซ้ายโต้ เสียบเข่าซ้ายมาเจอเข่าขวาอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับชำป่างามก็มั่นใจแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ มั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับออกมาเต้นกันอยู่ระยะหนึ่งครับครบห้ายกนี่ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่ต่อสิบหนึ่งนะครับทางด้านของเพชรพันล้านครับ กรรมการธนงพุ่มพนิษฐ์รวบรวมคะแนนจากสินชัยรัศมีเฟื่องวิสุทธิ์ยิ่งอุปการแล้วก็อนันต์เปี่ยมสุคนครับ ชูมือไปที่เพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนชำป่างามปอประมุขครับ มีโอกาส rematch กันแน่นอนครับมวยคู่นี้ครับเพราะว่าสูสีคู่ขี้เหลือเกินครับเนี่ยครับชูทางด่วนครับแหมนักมวยชนะก็ต้องรักยิ่งกว่าเมียละ <laughs> นักมวยหาเงินให้ครับ ผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับคุณผู้ชมครับยอดภูหลวง